เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำแนวทางการอัพสกิลของ Guillotine Cross กันนะครับผมคือไม่ใช่เลยนะครับผม status กับของสวมใส่เนี่ยยังหาไม่ทันนะผมเอาสกิลมาแปะไว้ก่อนนะฮะโอเคมามาดูกันดีกว่านะผมว่าเฮ้ย Guillotine Cross เนี่ยเขานิยมอัพอะไรกันบ้างนะครับเริ่มกันที่โจรนะผมโจรเนี่ยก็อัพ step เดิมเลยนะผมก็คือ Double Attack สิบนะผม Improve Dodge สิบนะฮะ Steal สิบ Hiding แปด แล้วก็ Eminum สิบนะผมอันนี้บังคับเลยว่าต้องสิบนะฮะแล้วก็ Detoxify หนึ่งนะครับผมหลักๆสกิลประมาณนี้แหละ Steal ที่ผมเอาไปสิบก็เพราะว่าเผื่อไว้แบบช่วงไหนช็อตเงี้ยจะได้หาตังค์ด้วยการ steal ได้นะครับผมอ่ะต่อมานะผมพอเป็น Assassin Cross เนี่ยให้ตรงไปอัพ Advanced Kata Mastery ก่อนเลยครับผมห้านะครับผมสกิลนี้จะทำให้อาวุธประเภทกาตาตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าแรงมากนะ เพราะมันมันเป็นเปอร์เซ็นต์ไง มันไม่ได้เป็นแบบเป็นหน่วยแบบที่ Kata Mastery เป็นนะครับผมดังนั้นมันทำให้เราตีแรงขึ้นมากนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปอัพตัว Kata Mastery เต็มสิบนะครับผมแล้วก็ไปอัพตัว Create Deadly Poison นะผมเป็นสกิลไว้สร้างพิษนะผมซึ่งบอกไว้เลยว่าการสร้างพิษนะอยู่ที่ค่า Dex แล้วก็ค่า Luck นะครับผมดังนั้นถ้าสองค่านี้น้อยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสร้างแล้วก็ไม่ติดนะครับผมต้องเสียของทั้งหมดไปเลยนะครับต่อมาก็คือ Enchant Deadly Poison นะผมก็ต้องอัพเต็มห้าเลยนะครับอันนี้ขาดไม่ได้นะฮะเรียกว่าเป็นสกิลเทพของ Assassin Cross ก็ว่าได้นะครับผมสกิลต่อไปที่เราต้องอัพการเรียกว่าบังคับก็คือ Sonic Bow อัพให้เต็มสิบนะครับผมเพราะสกิลนี้จะเป็นทางผ่านไปตัวสกิล Rolling Cutter ของคลาสสามนะผมถ้า Sonic Bow ไม่เต็มสิบนี่เรียกว่าเละนะฮะแล้วต่อมาสกิลอันนึงเป็นทางเลือกนะครับผมแต่ทางเลือกกึ่งๆบังคับนิดนึงก็คือเป็น Right Hand นะครับผม Right Hand Mastery ห้า แล้วก็เป็น Left Hand Mastery ห้า นะครับผมซึ่งทั้งสองสกิลนี้ครับผมเราอัพไว้เผื่ออนาคตเราจะเป็นเล่นสายมีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์รีสกิลนะครับผมแล้ว point มันจะเหลือนะผมประมาณน่าจะประมาณ ยี่สิบ point นะครับก็ให้ไปอัพตัว Grim Tooth ก็ได้นะผมสำหรับใครที่เผื่อเอาไว้เก็บเลเวลนะครับผมก็อัพ Grim Tooth ก็ได้นะครับจะไปอัพ Soul Destroyer ก็ได้ครับผม Soul Destroyer เอาจริงๆเนี่ยพอเป็นคลาสสามเนี่ยเราแทบไม่ได้ใช้แล้วผมเบานะครับแต่เราอัพเอาไว้นะผมเพื่อเอาไว้แบบเอ้ยเผื่อใครใส่ชุดแนปไงครับผมจะได้ auto spell Soul Destroyer ออกไปนะครับนั่นแหละคือ point มันเหลือไม่มีอะไรหรอกนะครับผมหรือว่าถ้าใครแบบเอ้ยไม่เอา Soul Destroyer ไม่เอา Grim Tooth เนี่ยก็ไปอัพตัว Meteor Assault ก็ได้นะอ่าแล้วก็ point ที่เหลืออีกอันนึงก็ไปอัพพวกอ่า Cloaking ให้ได้สามนะผมเป็นทางผ่านอีกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อัพ ถ้าพอยเหลือจริงๆนะผมไปอัพ Enchant Poison ให้เต็มก็ได้นะครับผมอ่าสกิลของ Assassin Cross ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มีบังคับก็คือ Sonic Bow สิบครับผม Cloaking สามนะครับแล้วก็มี Left Hand แต่ Left Hand เนี่ยเอาจริงๆแล้วสาย Weapon Blocking เนี่ยเราแทบไม่ได้เล่นเลยครับผมจะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะผมแต่ผมอัพไว้เผื่อเป็นมีดคีนะครับแล้วก็จะมีตัว Enchant Poison ซึ่งบังคับอัพห้าอยู่แล้วนะผมเพื่อให้มันได้ Venom Impress ของตัวคลาสสามนะครับผมต่อมานะผมมาเรื่อง Guillotine Cross กันดีกว่านะผม Guillotine Cross เนี่ยมาถึงปุ๊บ Rolling Cutter เลยครับผมไม่ว่าสายไหนก็ตามนะครับผมเอ้ยถามว่าทำไมอัพ Rolling Cutter เลยคือ Rolling Cutter เนี่ยมันเป็นสกิลหมู่ที่ค่อนข้างแรงและมันสามารถกดยาแอดใช้เข้าไปเพิ่มความแรงได้ด้วยนะครับผมสายคีเนี่ยแม้ว่าเอ้ยเราจะไม่อัปเดตก็จริงนะผมแต่ค่า luck มันก็เพิ่มค่าฮิต แล้วถ้าฮิตมันเพียงพอเนี่ยยังไงก็ตี monster โดนนะผมหรือว่าบางคนอาจจะแบบมีทุนหนานิดนึงก็ไปใช้ชุด Ancient ที่เพิ่มฮิตสิบหรือว่าเป็นอ่าเป็น deck Shadow World Point ก็ได้ที่เพิ่มฮิตสิบนะผมหรือว่าเป็น Hawk Eye ก็ได้นะผมคือทำให้ฮิตมันเยอะพอโดยที่สายคีก็สามารถปั่นได้นะผมถ้าฮิตเพียงพอนะอ่าดังนั้นผมแนะนำว่า Rolling Cutter เนี่ยเป็นสกิลที่เรียกว่าบังคับอัพเลยนะครับในตอนแรกๆห้า job แรกเนี่ยต่อมาครับผมเมื่ออัพ Rolling Cutter จบปุ๊บเนี่ยก็มีสองทางเลือกครับผมหนึ่งคืออัพ Cross Reaper Slasher นะผม มันเป็นท่าปามีดนะผมปากาต้าสินะฮะเวลาปั่น Rolling Cutter ไปเนี่ยมันจะมีเลขขึ้นบนหัวนะผมหนึ่งถึงสิบนะฮะเมื่อครบสิบเนี่ยเราสามารถกด Cross Reaper Slasher ได้นะผมโดยสกิลนี้จะแรงตามไอ้ค่าเลขที่เราปั่นได้นั่นแหละนะครับมันถึงเรียกว่าปั่นปานะครับเพราะ Rolling Cutter ใช้ปั่น Cross Reaper Slasher ใช้ปานะครับมันเป็นที่มาของอันนี้นะครับผมหรือว่าอีกคนหนึ่งบอกเอ้ยเราไม่ได้มี dex เลยอ่ะนะครับผมเป็นสายคีอะไรเงี้ยก็ให้ตรงไปนู่นเลยครับผม Hallucination Walk ครับผมสกิล Hallucination Walk เนี่ยเป็นสกิลที่เวลากดใช้เนี่ยเราจะเพิ่มค่าฟรีสองร้อยห้าสิบหน่วยนะครับผมเรียกว่าพิ้วๆกันเลยนะครับแล้วก็จะสามารถหลบเวทมนต์ได้นะครับคือสกิลนี้เรียกว่าเป็นสกิลเทพเอาไว้ตบบอสเลยก็ว่าได้นะผมสกิลนี้เนี่ยคือเพิ่มทั้งฟรีแล้วก็สามารถหลบเวทมนต์ได้น่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งมันก็มีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือหมดเวลา ยี่สิบห้า วิของสกิลแล้วอ่ะหลังจากนั้นอ่ะ เราจะเดินช้าตีช้าลงมากนะผมดังนั้นก็ ถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์ให้จบใน ยี่สิบห้า วินะครับผมแล้วหลังจากอัพ Hallucination Walk แล้วก็ไปอัพ Dark Claw นะครับผม Dark Claw เนี่ยเป็นสกิลใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาผมสกิลนี้เนี่ยทำให้เป้าหมายที่โดนสกิลนี้เข้าไปโดน damage แรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือลองคิดง่ายๆว่าถ้าใส่สกิลนี้ยัดใส่บอสปุ๊บปกติเราคิหมื่นหนึ่งใช่ไหมถ้ายัดสกิลนี้ใส่บอสปุ๊บหลังจากนั้นห้าวินาทีเนี่ยเราจะตีบอสเข้า หนึ่งหมื่นห้าพัน ทุกครั้งนะครับผมในห้าวินั่นนะครับผมดังนั้นเนี่ยเป็นสกิลที่เร่ง damage ได้ค่อนข้างดีนะผมแม้ damage ของตัวสกิลเองจะเบามากก็ตามนะผมเรียกว่าเป็น debuff ใส่เป้าหมายนะครับโคตรดีนะครับเอาไว้เป็นสกิลล่าบอสก็ว่าได้นะครับแล้วก็อีกสกิลหนึ่งที่น่าอัพเหมือนกันก็คือ New Poison Research นะครับผมอัพสิบไปเลยนะผมสกิลนี้นะฮะมันเอาไว้เรียนรู้การเคลือบพิษต่างๆนะครับผมแต่เราไม่ได้กะเคลือบพิษหรอกนะครับผมเป้าหมายจริงๆของเราก็คือการเพิ่มยาแอดให้มันอยู่นานขึ้นนั่นเองครับผมเพราะยาแอดปกติมันกดปุ๊บกด อี ดี พี เนี่ยอยู่ได้แค่หนึ่งนาทีใช่ไหมแต่ถ้าอัพสกิลนี้ด้วยเนี่ยจะเพิ่มอีกสามสิบวิเป็นหนึ่งนาทีสามสิบวินะครับผมก็ทำให้เราประหยัดยาแอดมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกสกิลหนึ่งที่มันกระโดดไปอยู่ตรงฝั่งใกล้ๆ Enchant Potion ก็คือ Venom Embrace ครับผม Venom Embrace เนี่ยมันเป็นสกิลที่เอาไว้ใส่กับเป้าหมายประเภทไร้ธาตุนะครับผมคือไอ้พวกไร้ธาตุเนี่ยมันจะไม่แพ้ธาตุอะไรเลยใช่ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเราใส่สกิลนี้เข้าไปปุ๊บแล้วเราเคลือบพิษใส่ตัวเองอ่ะเราจะตี monster ตัวนั้นแรงขึ้นครับผมเพราะสกิลนี้มันทำให้ monster ตัวนั้นเนี่ยมันโดนธาตุพิษแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมค่อนข้างเยอะนะอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น สี่สิบห้า point แล้วจะเหลืออีก สิบห้า point นะผมเพราะ อ่า patch ของ Gravity เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หกสิบ job นะครับผมดังนั้นเนี่ยจะเหลืออีกประมาณ สิบ กว่า point นะครับผม ก็ตรงนี้นะผมก็สามารถเลือกไปอัพเป็นพวก Cross Reaper Slasher ก็ได้นะครับผมหรือว่า Cross Impact ก็ได้นะครับคือบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้ทำที่ patch สิบสี่จุดสอง นะครับผมดังนั้น Cross Impact อะไรพวกนี้มันยังไม่ค่อยแรงเพราะของเสริมมันยังไม่ค่อยมานะครับอ่าแล้วก็ในอนาคตเนี่ยพวก New Potion Research เนี่ยมันจะเพิ่ม status ให้เราด้วยนะผมดังนั้นเนี่ยถ้า point เหลือก็อาจจะไปอัพพวกนั้นด้วยก็ได้นะครับผมก็เป็นแนวทางเอาไว้โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ